ไม่ได้ดึงมันตึงเองอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานที่วางไปให้ทั้ง3ตัวนะครับ ก็ไม่มีหลุดฟอร์มเลยสักตัวนะแสดงความดีใจกับ FC ที่อยู่หน้าช่องและได้ตามแนวทางของหินวินนิ่งด้วยละกันนะครับวันนี้ก็มีบอลรักมีบอลชอบมาฝากทุกคนเหมือนเดิมจะเป็นลีกไหนคู่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ FC ที่อยู่หน้าช่องนะครับอยากได้ตัวเน้นตัวการันตีที่มากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยมีทีมงานบอลคุณภาพนะครับได้คอยคัดสรรตัวเน้นตัวการันตีไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ใช่แค่ตัวเน้นนะครับยังมีชุดโครงการอีกนะครับชอบแบบไหนเนี่ยจัดแบบนั้นกันได้เลยนะครับสนใจปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเพิ่มเพื่อนและทักข้อความมาถามกันได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสปอนของผมเนี่ยมั่นคงปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันบอลรักบอลชอบวันนี้เนี่ยเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของฟูแล่มนะครับแอสตันวิลล่าก็อาจจะมีการทำบอลถ้วยหลุดไม้หลุดมือกันไปบ้างนะครับแต่ในบอลลีกเนี่ยพวกเขายังเป็นตัวตึงอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเวลานี้นะครับแอสตันวิลล่าเองในนัดนี้เนี่ยผมมองว่าต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อ รุ้นโอกาสในการที่จะติด top 4นะครับเพราะว่า top 4เนี่ยพวกเขาก็มีรุ้นอยู่นะครับส่วนทางฝั่งของฟูแล่มนะครับวันนี้ออกมาเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุนเดิมของพวกเขาในการออกมาเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับในช่วงหลังๆแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับเนาะวันนี้มาเจอกันนะครับในเรื่องของ HDK เชิงลึกที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าได้เปรียบเนี่ยนะครับแล้วมันก็มีการไหลขึ้นอยู่1ระดับนะครับผมมองดูแล้วก็น่าจับต้องเหลือเกินนะครับวันนี้ครับเลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับไล่บีไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ เรามาไปต่อกันอีกหนึ่งคู่เลยแล้วกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับก็มาสู่ช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับซึ่งเราก็รู้ทีมที่จะตกชั้นกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็น2ทีมนี้แหละที่มาเจอกันเองนะครับผีเน่ากับโรงผุมาเจอกันวันนี้นะครับถ้าหากว่ามองในเรื่องของความได้เปรียบเนี่ยก็ต้องยกให้กับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับในเรื่องของ HDK เชิงลึกเนี่ยก็เปิดมานะครับมีการไหลขึ้นและไหลลงอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยขยับขึ้นไปอีกแล้วนะครับแต่คู่นี้นะครับถ้าหากว่าให้เลือกเชียร์ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายชนะวันนี้หินวินนิ่งนะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ดีกว่านะครับแต่ให้ไปในเหมือในเหมือกันนะครับ เชื่อว่าในบ้านเนี่ยเลสเตอร์มีอะไรดีๆมาฝากเราได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปกันต่ออีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้จะคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของบอร์นมัธนะครับอาร์เซนอลเนี่ยในนัดล่าสุดในศึก UCL นะครับก็เพิ่งผิดหวังจากปารีสมานะครับแพ้ให้กับปารีสมา1-0นะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธนะครับผลงานในช่วงหลังๆที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็แพ้ยากเหมือนกันนะครับแต่วันนี้มาเจอกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งมองนะครับในเรื่องของ เวลานะครับบอร์นมัธมาเยือนทางฝั่งของอาร์เซนอลในบ้านทีไรเนี่ยส่วนใหญ่มักไม่ค่อยรอดกลับไป นะครับเนาะในเรื่องของ HDK วันนี้นะครับมองดูแล้วทางฝั่งของเปิดมาให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่านัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองวันนี้ครับประกอบกับพวกเขาที่ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับมีกองเชียร์คอยหนุนหลังนะครับวันนี้อาร์เซนอลครับก็น่าจะไล่บี้ไล่บทและเก็บชัยชนะเหนือบอร์นมัธไปได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวที่วางไว้ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กับหินวินนิ่งด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของหินวินนิ่งนะครับทุกคนก่อนจากกันไปนะครับขอฝากนะครับครอบครัวของเราอีกครั้งละกันนะใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ